ถ้าอยากไลฟ์สดโดยมีภาพ background สวยๆ หรือมีข้อความขึ้นได้ โชว์สไลด์ได้นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ แอปนี้เลยค่ะ นี่นะคะ PRISM Live นั่นเองค่ะ ใช้ได้ทั้ง 2 ระบบทั้ง iOS และ Android เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานได้เลยค่ะ มาที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ตัวนี้โค้ชนานาใช้ Android นะคะ ก็จะเข้าที่ Play Store นี่เลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะเพื่อนๆ พิมพ์แอปที่ชื่อว่า PRISM Live นะคะ PRISM นะคะที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้ PRISM Live ตัวนี้นะ เป็นรูปสามเหลี่ยมซ้อนๆกันอยู่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ
เขาก็จะถามเราว่าเราจะเชื่อมต่อด้วยอะไรนะคะโค้ชนานาขอเชื่อมต่อด้วย Facebook ก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆถนัดตัวไหนก็ล็อกอินเข้าไปด้วยตัวนั้นได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเขาก็จะบอกว่าแอปนี้ใช้อะไรได้บ้างนะคะ ก็ใช้พวกคาเมรากล้องนะคะ พวกใช้ไมค์ได้ แล้วก็มีพวกสื่อต่างๆ media นะคะ พวกใช้ภาพได้ แล้วก็กดโอเคเข้าไปเลยค่ะ เขาถามว่าอนุญาตให้ Prism บันทึกเสียงไหม ก็ต้องอนุญาตเขานะคะ อนุญาต ไปเลยนะคะ แล้วก็กดอนุญาตไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้เครื่องมือกันนะคะ เขาจะมีหน้าสุดท้ายหน้าที่3นี้นะคะ หน้าที่3เราสามารถที่จะตั้งรูปภาพเป็นชื่อเรื่องได้โดยการนำเข้ารูปภาพหรือว่าสไลด์ได้นะคะ อย่างเช่นโค้ชนานาสร้างเรื่องนี้ไว้แล้วเนาะ ก็นำเข้ามานะคะ เมื่อกดเลือกก็ไปเลือกที่ Add อีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เราเตรียมไว้สำหรับที่เราจะไลฟ์ต่างๆนะคะ หัวข้อนั่นเองนะคะ อันต่อไป เรามาเลือกที่ Music ค่ะ ถ้าเราชอบ Music ไหน เราก็เลือกไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไลฟ์สดอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่ควรใช้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะตีกันนะคะ อันนี้ขอข้ามไปนะคะ หรือบางคนไม่ได้ทำรูปภาพไว้ หรือว่าไม่ได้ทำเป็นสไลด์นะคะ ก็สามารถใช้เทคค่ะนะคะ ในการตั้งชื่อเรื่องที่เรากำลังจะ present ออกไปนะคะ อย่างเช่น อันนี้เรา test อยู่เนาะ <laughs> Test 111 นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วก็แตะไปที่ว่างๆนะคะ อยากพิมพ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเรามาไลฟ์สด สอนเพื่อนๆนะคะ เทคนิค 5 วิชาอะไรก็ได้นะคะ 5 วิชาเทพ อย่างนี้นะคะ สมมุตินะ 5 วิชาเทพ ของคนออนไลน์ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็แตะไปที่ว่างๆนะคะ อยากเปลี่ยนสีอะไรก็ไปเลือกด้านล่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากเปลี่ยนสีค่ะ ก็ไปเลือกที่ถาดสีนะคะ อยากได้สีอะไร ตัวอย่างนะคะ เอาสีนี้ ถ้าเป็นตัว T ก็จะเป็นไฮไลท์ขอบนะคะ เนี่ยก็จะเพิ่มขอบ ดูระดับว่าทึบหนาหรือขนาดไหนนะคะ เปลี่ยนสีก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ สมมตินะ นี้นะคะ จะได้เห็นชัดๆหน่อย ตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันเป็นลูกเล่นว่าเป็นการจัดตำแหน่งตัวหนังสือนะคะ ตัวเทคนั่นแหละค่ะ ว่าเอาแบบนี้แบบไหน เราชอบแบบไหนนะคะ โอเค ถ้าเลือกแบบนี้นะคะ เราก็แตะไปที่หน้าจอว่างๆ แล้วก็ กดไปที่ดันอีกทีหนึ่งค่ะ จะบังกัน เอาไว้กลางประมาณกลางๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราไลฟ์นะ ตัวเรานะคะ ก็อย่าให้หัวไปชนตัวหนังสือแบบนี้เนาะ นะคะ ให้มันมีระยะห่างนิดนึง เดี๋ยวพี่นานาจะปรับ อันนี้คือสอนไลฟ์ไปด้วยนะคะ กรณีนี้เนี่ย พี่นานามีฉากเขียว อยากเปลี่ยนฉาก อยากเปลี่ยนฉากนะคะ อยากไปเที่ยวข้างนอกบ้างนะคะ แต่ตอนนี้คืออยู่ในห้องนะคะ โดยที่มีฉากเขียวแบบนี้ พี่นานาจะไปเลือกเปลี่ยนฉากแบบไหนดีนะคะ มานี่เลยค่ะ ที่จุด3จุดด้านบนขวามือนะคะ ขวามือบนนี่เลยค่ะ นี่นะ ก็ไปเลือกที่ chroma key ตัวสุดท้ายเลยค่ะนะคะ ตัวสุดท้ายเลยเป็นเกี่ยวกับการตัดฉากด้านหลังออกไปนะคะ เดี๋ยวพี่นาให้เพิ่มเติมนิดนึงว่าเครื่องมือแต่ละตัวนี้4ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็คือเป็นเรื่องของการกลับด้านซ้ายไปขวา หน้าไปหลังนะคะ ตัวแรกนี้นะคะ เพื่อบางคนเขาโชว์เอกสารหรืออะไรเงี้ยมันก็จะกลับด้านกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช้ดีกว่านะคะ อันที่2ไลฟ์จบปุ๊บอัดเลยนะคะ คือไม่ต้องเสียเวลามานั่งโหลดตามนะคะ อันนี้ก็ดีแต่ว่าจะเปลืองพื้นที่หน่อย แต่เหมาะกับคนที่ต้องการนำไปตัดต่อเพื่อเอาไปลงแอปอื่นนั่นเองนะคะ เพื่อเอาไปลงแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ตัวที่3เป็น Pro ตัวนี้เอาไว้ปรับตัว chroma key ตัวนี้ได้ เดี๋ยวเราขอข้ามไปที่ตัวสุดท้ายเลย chroma key นะคะ เพื่อเปลี่ยนฉากหลัง นี่เลยค่ะ ตอนนี้เขาปิดอยู่นะคะ เราไปที่เปิดนะคะ เห็นไหม ที่เห็นนี้พลุบเลยเพราะอะไร เคยใช้ฉากนี้ค่ะ แต่อยากเปลี่ยนฉากทำยังไง เปลี่ยนได้ค่ะ ไปที่ background เนาะ BG ตัวย่อตรงนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยจ้ะ เห็นไหม อะไรอยู่ข้างล่าง ไปดูนะคะ เขามีรูปให้ในแอปนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยม จะเป็นลักษณะวิดีโอนะคะ ลองดู อันนี้เป็นภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะ ภาพนิ่งอย่างเงี้ยค่ะ นะ outdoor แล้วอยากออกไปไหนก็ออกไปได้นะคะ อยากออกไปเที่ยวข้างนอก อยากนั่งในบ้านนะ มีโซฟาข้างหลังเนาะ มีโซฟานะคะ ว่า อยากมี background แบบนี้ อันนี้คือฉากที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราต้องการแบบไหนนั่นเองนะคะ หรืออื่นๆไปลองเลือกดูค่ะ ไปลองเลือกดูอยากได้แบบไหนไปโหลดมานะคะ อยากได้แบบไหนคะ ขอลองแบบนี้นะคะ เห็นไหม โอ้โห ท้องฟ้าสวยงามทีเดียวเชียวเนาะ อุ้ยสวยงามนะคะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะ ว่าชอบแบบไหนเนาะ เอาที่เป็นตัวเราเลยที่เราชอบนะคะ โอ้อันนี้เมืองเนาะ อันนี้เมือง สวยงาม สวยงาม อันนี้ที่ไหนเอ่ย เหมือนตู้เกม <laughs> ไม่ทราบนะคะ เอาก็ไปดูแล้วกันเนาะ ขอนี้แล้วกันเนาะ ดวงดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีฉากหลังแบบนี้ให้เราเลือกนั่นเอง ลองดูที่มันเป็นวิดีโอก็จะมีเป็นคลื่นๆเนาะ ดูตรงกราฟิกนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย ลองดูลูกเมฆนี้นะคะ แต่เขาจะใช้เวลาโหลดเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ช้าเร็วโทรศัพท์ของเรานะคะ ถ้าโหลดเสร็จปุ๊บนะ เปลี่ยนเลยนะคะ เราก็อย่าลืมไปเลือกที่ดันด้านบนนะคะ ลองดูค่ะ เห็นไหมวิชาเทพ โอ้โห มีอะไรอยู่ตรงกลางเทพๆด้วยใช่ไหมคะ เลิศจริงๆ เดี๋ยวลองไลฟ์กันเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์นะคะ เป็นการเซตหลังบ้าน โอเคไหม เรากดหน้าจอว่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นเครื่องมือด้านซ้ายกับด้านขวาคือตรงไม้คทาเนาะ จะสอนการปรับไม้คทาคือแอปลูกเล่นเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองแต่งดูเนาะ เนี่ยค่ะ เขามีอะไรเพิ่มมาให้เห็นไหม มีหัวจงหัวใจ ลองเลือกดูค่ะว่าแต่ละตัวเขาให้อะไรบ้างนะคะ ก็ใช้ตามของเขาเนาะที่มีนะคะ ลองดู ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ไม่ใช้ก็ได้เนาะ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วก็ขวามือค่ะที่เป็นแอปรูปหน้าคนนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้เราปรับสี ใบหน้าปรับผิวอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะ ปรับเนาะให้เราดูดีขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะไป เพิ่มอัตรา ข้างในได้ด้วยโดยที่เรา double click เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ไปปรับเห็นไหม ได้หมดเลยนะคะ เอาแต่พอดีพองามนะคะ เพิ่มสีปากได้ด้วยนะคะ อันนี้คือสีจางนะ เพราะว่าเราไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ดึกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นะสีปากก็มาทีเดียวเชียว โอเคนะคะ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็แตะไปที่ที่ว่างๆนะคะ สวยงามนะคะ ว้าว อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะคะ กดไปที่ ready เห็นไหมคะ ready ก็ยังไม่จบนะคะ แล้วมาดูที่ ทบทวนว่า ด้านบนเนี่ยพีเขาบอกว่าให้ enter ชื่อนะ ชื่อก็กดเข้าไปนิดนึงตะกี้อะไรนะ 5 วิชาสมมุตินะคะ เอาย่อๆนะ 5 วิชาเทพแล้วกัน แค่นี้พอนะคะ ก็ ไปที่ done ทุกครั้งนะคะ มาดูที่เราไลฟ์ตอนนี้เราไลฟ์ไปที่ไหน เราเลือก ถ้า ตัวนี้จะเป็นสาธารณะนะคะ ไอตัวนี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนเราที่อยู่บนเฟซ คนนี้อันนี้เฉพาะฉัน สังเกตที่ชื่อของเรานะคะ นี่คือโค้ชนาต้องการไลฟ์ไปที่ Facebook ถ้าต้องการเลือกไลฟ์ไปที่กลุ่มต่างๆ ก็ไปเลือกที่กลุ่มหรือว่าที่เพจของคุณนะคะ แต่วันนี้ขอไลฟ์ไปที่ Facebook ส่วนตัวนี่คือการสอนไลฟ์โอเคนะคะกับการใช้ PRISM Live Studio นั่นเองอ่ะกดเลยค่ะ เราก็ทักทายเพื่อนสวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชนานานะคะ จะมาสอนวิชาเทพ 5 วิชาเทพเทพให้กับแม่ค้าออนไลน์ ถ้าคุณได้ฟังสิ่งนี้แล้วชีวิตของคุณจะปังขึ้นมามากมายเลยนะคะ อะไรก็พูดไปนะคะ แต่อย่าลืมว่าพูดพูดพูดจบแล้วเนี่ย เวลาที่เราไลฟ์เสร็จเราก็อย่าลืม ปิดการ stream ที่ End ข้างบนด้วยนะคะะจบแล้วนะคะะข้าง End ค่ะ